ខ្ញុំបានសម្រេចចិត្ត unfollow គ្រីសចោលពីព្រោះអីគាត់អត់មានបានលុបវីដេអូចោលប្លន់ទេទុកអ្នកមើលរហូតទៅដល់3លានមិន
เอ้าแล้วโว้ยฝรั่งจะต้องสะเทือนเมื่อเขมรทำแคมเปญแบนฝรั่งทุกคนที่เดินทางไปเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยนะครับ เพราะพวกฝรั่งพวกนี้มันคือฝรั่งที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าสงกรานต์ที่แท้จริงแล้วเนี่ย The Original คือกัมพูชา ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขาก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวข้องกับประเพณีสงกรานต์ของไทยเรานั่นเอง คือก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่มีปัญหาเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ก็มีหลายๆประเทศที่เกิดภัยพิบัติเล่นงานนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย มันก็มีตึกถล่มลงมาด้วยนั่นก็คือตึกสตงซึ่งนั่นแหละมันคือประเด็น เพราะในช่วงนั้นคนเขมรเนี่ยก็มั่นอกมั่นใจมากๆ ว่าการเกิดตึกถล่มในครั้งนั้น รวมถึงการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนั้นเนี่ยมันต้องทำให้นักท่องเที่ยวหนีหายออกไปจากประเทศไทย กันไปอย่างแน่นอน และนักท่องเที่ยวก็จะต้องเดินทางไปเล่นสงกรานต์ที่กัมพูชาเนื่องจากกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่เกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะครับ พวกเขาก็เลยมีการจัดแคมเปญสงกรานต์ in กัมพูชากันอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เห็นเขาบอกว่าเป็นการจัดสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่กัมพูชาเคยจัดมาเลยนะ แต่ความจริงมันก็ปรากฏหลังจากที่สงกรานต์ที่ประเทศไทยนั้นได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ อยู่ดีๆไม่แน่ใจว่าฝรั่งมังค่าที่ไหนเนี่ยมากันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เหมือนนัดกันแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกันทั้งนั้น เรียกได้ว่าจากตอนแรกที่นักท่องเที่ยวดูเหมือนจะเงียบ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เงียบ คนเนี่ยเยอะมากๆ เยอะอย่างกับหนอน ในแต่ละพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะที่ที่เป็นจุด checkpoint ที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยอย่างเช่นสีลม ตรอกข้าวสาร สนามหลวง ภูเก็ต ขอนแก่นอะไรแบบนี้นี่คือคนเยอะมากๆ หลายคนอาจจะถกเถียงกันนะครับว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับปีก่อนๆ แต่ประเด็นคือในปีนี้เนี่ยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับ ตามสถิติแล้วนักท่องเที่ยวที่เยอะที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่กรุงเทพ แล้วก็ไม่ใช่เชียงใหม่ แต่กลายเป็นขอนแก่นซะอย่างนั้น ซึ่งนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ดีๆนักท่องเที่ยวเขาไปติดใจอะไรที่ขอนแก่นนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนขอนแก่นด้วยกันละกันปีนี้น่าจะกวาดเงินเข้ากระเป๋ากันได้เยอะเลยทีเดียว และแน่นอนถ้าหากนักท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมันเยอะมันก็ต้องมีนักท่องเที่ยวที่บางประเทศนั้นต้องลดน้อยลงนะครับ และแน่นอนมันก็คือประเทศกัมพูชานั่นเอง ก็ยังคงเหมือนเดิมนักท่องเที่ยวที่กัมพูชายังคงน้อยอยู่เหมือนเช่นเดิมเหมือนทุกๆปี แต่ที่มันน่าเจ็บใจไปกว่านั้นคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีฝรั่งหลายต่อหลายคน ที่เคยเดินทางไปรีวิวประเทศกัมพูชามาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของช่อง Travel with Chris หรือว่าตาคิดนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวมีผู้ติดตามถึง 2 ล้านกว่าคนเลยนะ หรือว่าจะเป็นอินฟลูฝรั่งคนอื่นๆ ที่ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ชีวิตอยู่ในกัมพูชา แต่พอถึงเวลาช่วงสงกรานต์แล้วเนี่ยอยู่ดีๆ ก็ดันมาโผล่ที่ประเทศไทยกันซะอย่างนั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้คนเขมรออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากว่า เราจะทำยังไงกับไอ้พวกฝรั่งเหล่านี้กันดี นี่แสดงว่าพวกฝรั่งเหล่านั้น มันต้องการที่จะเข้ามาหายอดวิวในกัมพูชาอย่างเดียว แต่พอถึงเวลาเทศกาลจริงๆ พวกเขาก็เดินทางไปที่ประเทศไทย นี่มันคือการหลอกลวงของพวกฝรั่งชัดๆ เราจะต้องแบนพวกมัน ใครที่เราเคยติดตามเราจะต้องเลิกติดตามพวกเขา ฝรั่งพวกนี้มันไม่มีความคิด พวกเขาไม่รู้เลยว่าเราคือต้นฉบับ เพราะเรามีหลักฐานที่แกะสลักอยู่บนวัดอังกอร์ ประเทศไทยพวกเขาไม่มีหลักฐานบนกำแพงวัดอะไรเลย อยู่ดีๆจะมีสงกรานต์ได้ยังไง แล้วก็มีการออกมาเรียกร้องให้คนไทยเนี่ยโชว์หลักฐานที่แกะสลักอยู่บนกำแพงวัดต่างๆในไทยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ว วัดอรุณ วัดดังๆของไทยเนี่ย อยากให้ไทยโชว์หลักฐานว่ากำแพงวัดของไทยเนี่ยมีแกะสลักคำว่าสงกรานต์กันหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่เขาเข้าใจกันว่าทั้งโลกเนี่ยขับเคลื่อนกันด้วยกำแพงวัดเหรอครับเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าใช่เราจะต้องเลิกติดตามพวกเขาซะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราไม่ต้องโทษคริส เราต้องโทษคนของเราเองที่ดันไปก่อเรื่องก่อราว วิ่งราวกระเป๋าเขาจนเขานั้นหนีไปเที่ยวที่ไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการที่เราแบนเขาหวังว่าเราจะส่งผลกระทบกับเขาได้บ้างจนเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ถูก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกฝรั่งหลายคนนั้นเข้ามาหายอดวิวที่กัมพูชา พวกเขาทำทุกอย่างก็เพราะเงิน โดยเฉพาะคริส ถ้าเขารักกัมพูชาจริงๆ เขาควรจะลบคลิปที่เขาถูกโจรกรรมในกัมพูชาออกไปซะ ตำรวจเขมรอุตส่าห์ช่วยเหลือเขาและขอร้องให้เขานั้นลบคลิป แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ลบ เพราะคลิปนั้นมียอดวิวสูงถึง 3 ล้านวิว และน่าจะได้เงินมากพอสมควร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฝรั่งพวกนี้มันไม่รู้อะไรเลย ฉันเคยทำงานอยู่ที่ประเทศไทย พวกเขาไม่เคยมีสงกรานต์ พอถึงวันปีใหม่พวกเขาจะใช้คำว่าสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ไม่เคยมีการเล่นน้ำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่อยู่ดีๆ พอเข้าเดือน 4 พวกเขาก็ดันมีวันปีใหม่ไทยเกิดขึ้น และก็เล่นน้ำกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกฝรั่งพวกนี้แค่ต้องการที่จะมีชื่อเสียงและได้ยอดวิวจากเราก็แค่นั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ ผมก็เป็นคนเขมรคนหนึ่งแต่ผมไม่เห็นว่าเขาจะทำผิดตรงไหน เพราะสิ่งที่เขาโพสต์มันก็เป็นความจริง เรานี่แหละที่จะต้องยอมรับความจริง และอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ใช่คนเขมร เราจะไปห้ามไม่ให้เขาไปเล่นสงกรานต์ที่ประเทศอื่นได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกฝรั่งมีนิสัยขี้หลอกลวงเหมือนกันหมด พวกเขาบอกว่ากัมพูชาคือดินแดนมหัศจรรย์ และบอกว่าจะกลับมาที่กัมพูชา แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไปเที่ยวที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นด้วยเราจะต้องเลิกติดตามไอ้พวกฝรั่งเหล่านั้นซะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆเรื่องนี้มันคือเรื่องปกติมากเลยนะ อินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวแทบจะทุกคนก็จะแชร์เรื่องที่ไม่ดี และดีเวลาไปต่างประเทศต่างๆแบบนี้เป็นเรื่องปกติ เราไม่ควรที่จะออกมาทำแคมเปญแบนต่างชาติแบบนั้น เพราะมันจะทำให้เราดูไม่ดีในสายตาของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคริสเขาไม่ใช่คนเขมร เขามีสิทธิ์ที่จะเดินทางไปที่ไหนก็ได้ เราจะไปหวังว่าเขาจะภักดีกับเขมรตลอดไปได้ยังไง คิดถึงข้อดีของเขาบ้างสิ เขาก็เคยช่วยเหลือเขมรเกี่ยวกับการโปรโมทประเทศหลายต่อหลายครั้ง อย่ารีบตัดสินใจเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชาวต่างชาติที่เข้ามากัมพูชาก็มักจะเหมือนกันคือ เข้ามาหายอดวิวและยอดไลค์และเพิ่มผู้ติดตาม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกต่างชาติไม่รู้ว่าอะไรคือของจริง ดันไปโปรโมทของปลอมที่ประเทศไทยแบบนั้นได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขามาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น พวกเขามาเพื่อหาเงินจากยอดวิวทั้ง Facebook และ YouTube และเพิ่มผู้ติดตามจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันเลิกติดตามเขาไปแล้วตั้งแต่เห็นคลิปที่เขาเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะแสดงถึงความไม่จริงใจกับกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาเดินทางไปที่กัมพูชาเพื่อหวังผลกำไรเท่านั้น ถ้าไม่งั้นเขาก็คงลบคลิปที่เขาโดนโจรปล้นที่กัมพูชาไปแล้ว เขาต้องการที่จะเตือนผู้คนไม่ให้มาเที่ยวที่กัมพูชา ถึงยังไม่ลบคลิปนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมเขาถึงไม่มาฉลองปีใหม่ที่เขมร ปีนี้เขมรจัดงานได้ยิ่งใหญ่สุดๆ น่าเสียดาย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันไม่ไว้ใจพวกต่างชาติมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พวกเขาเป็นเหมือนกันหมด คือเขาทำเงินได้มากมายจากยอดวิวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวที่กัมพูชา เพราะก็เป็นประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขา อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยที่คนเขมรเขาจะไม่พอใจที่ต่างชาติอยู่ดีๆ มาโผล่เล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทย โดยเฉพาะตาคริสคนนี้เนี่ยโดนหนักสุดนะครับ เพราะแกเนี่ยโอ้โห หลังจากที่มาไทยแกก็ลงคลิปแบบรัวๆ เรียกได้ว่าลงคลิปเยอะที่สุดใน 1 วันตั้งแต่ทำคลิปลงช่องมาเลยก็ว่าได้นะครับ จากปกติเนี่ยแกก็ไม่ได้ลงคลิปถี่อะไรขนาดนั้นนะ เมื่อวานนี้เล่นสงกรานต์ที่สีลมเข้าไปเนี่ยโอ้โห ลงคลิปทีเดียว 3-4 คลิปกันเลยทีเดียว แถมที่มันเจ็บจี๊ดไปกว่านั้นรู้สึกว่าแกเนี่ยเหมือนจะจงใจประชดประชันคนเขมรยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะมันมีโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งที่แกเนี่ยโพสต์คำว่าสงกรานต์ in Bangkok Thailand ซึ่งปกติแล้วแกเนี่ยจะลงเป็นคลิปนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ตอนที่แกลงเป็นคลิปเนี่ยโอ้โห คนเขมรก็ไปทัวร์ลงแกยับเลยนะ แต่แกก็ไม่ตอบโต้อะไร แล้วก็โพสต์สั้นๆว่าสงกรานต์ in Bangkok แล้วก็ Thailand แบบนี้ แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าแกเนี่ยประชดคนเขมร เพราะคนเขมรเนี่ยอยู่ดีๆก็เข้าไปคอมเมนต์บอกแกใหญ่เลยนะว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นของกัมพูชา กัมพูชาคือ the original เพราะเรามีหลักฐานในกำแพงวัดอังกอร์แล้วก็วัดอะไรต่างๆของพวกเขาเยอะแยะเต็มไปหมด เออลืมบอกไปปีนี้เนี่ยคนเขมรเขาไปเจอหลักฐานในกำแพงวัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดโน่นวัดนี่วัดนั่นคือหลายวัดเลยนะครับ อยู่ดีๆก็มีหลักฐานจากการแกะสลักคำว่าสงกรานต์นี่โผล่มาเต็มเลยนะครับนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีๆไปเจอหลักฐานอันนี้ได้ยังไง แล้วปีก่อนๆเนี่ยก็ไม่เจอนะครับดันมาเจอปีนี้พร้อมๆกันเออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกัน และสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีปีใหม่ครับทุกๆคน